ก็คือฟังทางนี้ได้เลยค่ะกับ Next Day After H นะคะ หลายๆคนเวลาไปตี้ไปดื่มมานะคะ แล้วเกิดอาการแฮงก์ในวันรุ่งขึ้นนะคะ เจ้าตัวนี้ถามว่าทำไมเราถึงแฮงก์นะคะ ก็เพราะว่าเรามีสารอะซิทิลดีไฮด์
ใช่จ้ะ
เข้าไปอยู่ในตับ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ เข้าไปอยู่ในตับนะคะ พอตับเราขับเจ้าสารตัวนี้ออกมาไม่ได้เนี่ย ก็เลยทำให้เราอ่ะมีอาการ
เหยียบไปเหยียบไป
พ่อจะกลืนหน่อย
มึงบ่นอะไรวะ
เขาก็อยากจะขายเขาเล่าให้ฟังเขาไปขยับมาค่ะ
บ่นอะไรไม่รู้
มีอาการอื่นๆนะคะ
พี่เมื่อกี้นี่ไง
หนูถามพี่เลยดีกว่าพี่กินไปแล้วเป็นไงบ้างคะอื่นเหมือนเดิม
กินเหมือน ไม่
พ่อต่อเนื่องทุกวัน
เมื่อกี้พี่แฮงมากแฮงมากก็บอกว่า เนี่ยต้องแช่เย็นนะ
ใช่แช่เย็นจะอร่อยกว่าค่ะ
มันจะสดชื่น
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วกินแล้วเป็นไงพี่
แฮงเหมือนเดิม
ที่เรา
เปล่าพูดได้
แต่นี่ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะพ่อก็ต่อ
คือ ต้องบอกว่าอันนี้นี่นะต้องกินให้เป็นด้วย จะสอนให้
กินยังไงคะพี่
คือถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย ที่ไม่อยากเมามากไม่อยากแบบเมามากอ่ะ
แมวแมว
แมว
แมว
แมวมาก
สัตว์
แมว
ที่ไม่อยากแมวมากเนี่ยนะ กูจะพูดอะไรลืมเลย
ก็ต้องกินก่อน
ที่ไม่อยากแมวมากกินก่อนใช่ถ้าไม่อยากแมวมากกินก่อนแต่สำหรับพี่อ่ะ
ใช่ค่ะ
อยากแมว
อ๋อพี่ก็เลยไม่ได้กิน
กินหลัง
อ๋อพี่กินหลัง
ถ้าเกิดว่าอยากแมวกินหลังเนี่ยต้องกินก่อนนอนคือเมื่อคืนเนี่ยถ้าพี่กินก่อนนอนคงจะดี
ใช่ถูกต้อง
พี่ก็อาจจะไม่ต้องแฮงมากแต่เนี้ยวันนี้พี่แฮงมาก
มาก มาก
หำมากหำมาก
มาก
หำมาก
เท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนทำไมคุ้นๆจังเลยวะ
กล่องอะไร
ก็1กล่องมีทั้งหมด6ซองนะคะปกติเนี่ย600 บาทวันนี้ค่ะเรา
ค่ะ
กล่องใหญ่ขนาดนี้มึงไม่หกซองเหรอ
จัดไปเลย ไม่กล่องเดียวกล่องเดียวกล่องนี้กล่องเดียวค่ะกล่องนี้กล่องเดียวนะคะ6ซอง
เออเอา
อยู่ปกติเนี่ย600 บาทวันนี้ลดไปเลยค่ะ390 บาทค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากลองแค่อยากลองก่อนนะคะ2 ซองจัดไปเลย139
อยากลองนะ
บาทค่ะส่งฟรีไปเลยค่ะกดเลย
ถ้า คุณเลยจุดที่สามีของคุณห้ามไม่ได้แล้วที่จะต้องดื่มคุณซื้อไปให้สามีเลยเพราะเขาจะได้ไม่ทรมาน
จริงอันนี้เรื่องจริงคือตอนนี้ทีต้องไปเรียนใช่ปะคะเราก็จะต้องไปโดนรุ่นพี่รับน้องบ่อยๆก็ต้องกิน
จริงเนาะ
นี่มึงเรียนอยู่ไหนเนี่ย
เหล้าบ่อย
เรียน
จริงเหรอ
เรียนคอร์ส
เพิ่มเติมเอาคุณอาร์ตขอกินหน่อย
ใช่ค่ะก็คือต้องเจอรุ่นพี่รับน้องเยอะค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเมาเยอะมากก็ปรากฏว่าเราก็ชอบลืมกินไปก่อน
เฮ้ย ให้พี่รับไหม
ได้พี่
คุณที่กินก่อนหรือหลังหลักแล้วแต่ใช่ไหม
ไป
พูดตรงๆว่าที่กินหลังค่ะเพราะว่าในความเป็นจริง
อ๋อ
ชอบแมว
ไปกินก่อนไม่ได้ใช่ชอบแมวค่ะ
อ๋อขอแมวหน่อยๆ
พี่
ใช่ค่ะก็ปรากฏว่ามันดีขึ้นจริงๆมัน
ไปเรียนในเรื่องรองเนาะถ้าไปเรียนคอร์ส
ไม่แข็ง ใช่
เรื่องดื่มเรื่องใหญ่เลย
เรื่องดื่มเรื่องหลักค่ะแต่ว่าเรื่องเรียนเรื่องรองค่ะก็ฝากทุกท่านนะคะกดเลยเพราะว่าขนาดพี่เป๊กก็ยังกินเลยนะคะ
อ่ะ
ใช่
ขายยังไงนะ
รสชาติเป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะ
อันนี้เหมาะกับคุณพ่อมาก
แดกไม่ได้
เปรี้ยวๆนะ
ร้อน กินเหมือนองุ่นเปรี้ยวๆอร่อยดี
เป็น mix berry ค่ะ
ไม่เลี่ยน
หนึ่งกล่อง6ซอง
จ้ะ
จากปกติ600 บาทวันนี้
เหลือเพียง390 บาท
และ139นี่คืออะไรเนี่ย
139สำหรับ2ซองสำหรับใครที่อยากเอาไปทดลองก่อนนั่นเองค่ะ
ขอทดลอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆถ้าเมื่อวานอ่ะพ่อเหน็บสเตย์ไปใช่ป่ะแล้วพ่อกินตอนที่อยู่บนเครื่องอ่ะแล้วพอลงภูเก็ตพ่อเต็มเหนียวพ่อก็จะดีกว่านี้แต่พ่อเขาอยากอื่นไง
จริงอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ไม่คือจริงๆแล้วคนเราอ่ะดื่มก็อยากแมว
ใช่
อยากแมวเนาะมันจะสนุกตรงแมวน่ะเนาะ
จะไม่แมวจะดื่มน้ำเหี้ยอะไร
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะ
ให้ซ่า ดื่มให้เปลืองไหม
ไม่แต่คนเราเนี่ยดื่มแล้วอยากแมวก็จริงแต่ว่าอีกวันหนึ่งไม่อยากแฮงก์
นะ
ใช่
อ๋อมันทรมาน
ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องทำงาน
ทรมาน สังคมเหี้ยในงานมึงนี่แหละ สังคมไม่สนใจหรอกแต่ว่างาน
พี่
พี่โกรธอะไรหนูหรือเปล่า
เราเอง
ไม่ได้โกรธพ่อเป็น character หลัก
อ่ะ สองซองก็ต้องซื้อหรอกซื้อกล่องนี่แหละ
เออ
ใช่ค่ะซื้อไปเลยหนึ่ง
แล้วบนห้องพ่อยังอยู่ไหมคะ After H ยังอยู่ไหม
หมดไปแล้วหมดไปแล้ว
หมดไปกิน
หมดเมื่อกี้เลย
แต่จริงๆมันอร่อยด้วยจริงๆค่ะก็
มันอร่อยแต่ต้องแช่เย็นก็ดีนะแช่เย็น่แต่ไม่ต้องแช่ก็ได้นะไม่แช่ไม่กินดิ
ใช ปกติ เอาไม่แช่
ไม่ใช่อยู่หน้าครับ
อยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวรีบให้ค่ะ
คุณที อิสไม่มีของในนี่
mock up ค่ะ mock up
บอกอัพ
เน้นโชว์
ให้เห็นว่ากล่องเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ
ชื่อช่อง TikTok ชื่ออะไรอะ After H เหรอ
After H
ใช่ค่ะ next day after H ค่ะก็ next day after H ค่ะ1กล่องนะคะมีทั้งหมด6ซองนะคะ
เดี๋ยวเขาส่งกระแสจิตให้ภรรยาเขาก่อน
ให้เลยเอานี่ไปก่อนแป๊บนึงพี่
ค่ะ 1กล่องมี6ซองนะคะปกติ600 บาทวันนี้เหลือเพียง390 บาทเท่านั้นนะคะ
จริงๆสมัยนี้ผู้หญิงเราก็ดื่มเยอะเนาะ
เรา ดื่มเยอะ
ดื่มกันเยอะ
จริงๆเราก็คือเอาพูดตรงๆพอโตแล้วอย่างเงี้ย
เฮ็ดอียังอียัง
กินแล้วมันแฮงจริงๆค่ะกินเสร็จแล้วมันแฮงจริงๆก็
ใช่
เออ
ต้องมีตัวช่วยเป็นอย่างนี้วันนั้นก็คือกลุ่มพี่ๆเขาดื่มกันก็ยัดใส่มือเลยปรากฏว่าพี่ๆเขาก็โอเคกันหมดเลยค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อไม่กินวันเสีย3 วันเหรอมันไม่ใช่
ลูด
พี่
วัยนั้นเหรอ
อ้น
กินวันหนึ่งดื่มวันหนึ่งเสียไป3 วันน่ะหมายถึงแฮงก์หมวดที่หมวดตาม3 วันน่ะ เป็นไหม
ผมแกะไปพักหนึ่งจะกินกินไม่ได้
ทำไม
มันเป็น mock up
นี่สัตว์
นี่ผม
พี่แอนก็สืบก่อนสิลูกอ่ะโอ้ยพี่แอนค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวไม่บอกกูเลย
เอาแล้วที่พี่เป๊กกินไปเป็น mock up หรือเปล่า
ใช่เป็นของจริงค่ะเป็นของจริงค่ะของพี่เป๊กเป็นของจริงค่ะของพี่เป๊กจะ
ไม่
พี่
อยู่ใน
หนึ่งกล่อง 390 บาทนะครับ
อ้นขอคำตอบ พี่เป๊กที่อ้นถามพี่เมื่อกี้จริงๆอ้นอยากรู้คือกิน1
อันนี้ของจริงอันนี้ของ
วันแล้วคว่ำไป 2-3 วันเนี่ย
อันนี้ของจริง
มันคือวัยนี้หรือเปล่าพี่
คือ
ลองไหมคะ
มันแล้วแต่แบบว่าปริมาณที่เรากินเนี่ย
ฉีกได้เลย
พี่ว่า
เอาไม่เป็นน้ำ
แต่พี่ไม่
ใช่เป็นน้ำ
ให้มันแห้งด้วยกันพี่เติมต่อถูกไหม
อุ้ยขอโทษ
ถ้าเกิดเมาแบบว่าหลาย
ถูกไหมล่ะ
ใช่
แขนง
แมว
ใช่
หลายขนาดนะ
แมว
หายแมวค่ะหายแมว
มันจะทิ่ม
มันจะหลายวันหลายขนาดเข้าใจไหม
กว่าจะโล่งอ่ะ
เราด้วยความเป็นน้ำอ่ะมันดูดซึมเร็วมาก เชิญค่ะพี่ซึ่งจริงๆ
คุณกะทิทำไมคุณไม่มาตอนนี้ฉันดื่มเมื่อ12 ปีที่แล้วว่า
อุ้ยเจเจ
เจ๊
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องเมาก็ดื่มได้นะคะเพราะมันบำรุงตับ
คือถ้ากินก่อนเนี่ยมันอาจจะแบบ
บำรุงตับ
เอาเหรอฮะ
ว่า
ใช่ค่ะมันบำรุงตับ
เฮ้ยลุงเอกินได้นะเนี่ย
แมวช้าลง
ผมขออีกสักอัน
ไม่ต้องดื่มก็
ได้เลยค่ะ
ขอไอ้นี่หน่อยได้ไหม
เอ้ยเกาหน่อยไอ้อาร์ตไอ้เฮียเขาบอกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องแมว
เขาก็อยากจะฟังบ้างอะไรบ้าง นักดนตรีจะช้อปปิ้ง
เฮ้ยเรื่องจริงต้องกินตอนเย็นเย็นแล้วอร่อยจริง
ใช่เย็นแล้วอร่อย
อะไรอร่อย
นักดนตรีก็อยากจะช้อปปิ้งบ้างอะไรบ้าง
เย็นแล้วเหมือนแบบกินน้ำ
เพื่อนอร่อย
mixed berry เลยค่ะใช่แล้วก็คือในความเป็นจริง
เออ แบบเข้มๆเลยอ่ะ
คือพี่ว่าเอาพี่ให้พี่ไปขายให้ดีกว่า
ลูกแพรชิมไหม
มันบำรุง
ชิมปะ
ไม่ต้องขายในไลฟ์
ตับเลยค่ะลองไหมคะ
พี่แอ
มันต้องมา
ลอง
นส่งให้
มุมต่ำ
เย็นๆไหมคะ
ภรรยาสิ อร่อย
เอ้ยมึงอย่าร้องเพลงกู
อ่า
เพื่อนสดชื่น
มันอร่อยนะมันอร่อยจริงๆ
อ่าดีขึ้นจริง
เฮ้ยมันโอเคเลยนะเนี่ยคราวที่แล้วมาไม่ได้แช่
ๆใช่
ไม่ได้แช่ใช
มาคุณที
แล้วไปคิดจากไหนมาครับทำไมต้องแช่
่
เพิ่งรู้เหรอ
คิดเอาเองค่ะ
12 ปีที่แล้ว
อ๋อ
จริงเพราะเป็นคนแบบเป็น
มีแบบ คุณข้าวฟ่างนี่มันปี
พี่เมา
คนชอบแมวเหมือนกันก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเย็นๆมันทำให้เราก็ส่างในระดับหนึ่งด้วยที่คิดว่าใช่มันก็เลยแบบว่าโอเค
69 แล้วไง อืมอร่อยอ่ะ
รีบดื่มเข้าไป
ไอแบบเม็ดฟูมันไม่อร่อยเท่านี้อ่ะพี่ฟาง
คือปกติอ่ะอันนี้เรื่องจริงว่าปกติถึงทีไม่แมวทีก็กินค่ะเพราะมันเหมือนกับไปบำรุงตับมันเป็นวิตามินค่ะ ไม่ซึมไม่
โอ้โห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 อาการมาเฮ้ย
โอ้โห อีกสักอันหนึ่งไหมคะอันนี้คือ
ไอแอน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์นี่ไม่ใช่เหล้าแดก
ว่าไง ออน
อ๋อแล้วก็อ๋อผิดจุดประสงค์อีกคุณกะทิขอโทษนะคะ
แดกกับแมวเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ดื่มตั้งแต่4 โมงอ่ะ รู้สึกดีขึ้นมากเลย
ลองอีกสักอันไหมคะ
เอ้ยเฮ้ยทำไมมีเยอะ
ได้ <laughs> เตรียมมาเยอะค่ะเตรียมมาเยอะ
เอามาเยอะเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่
นี่เห็นไหมมีคุณเจนเนอร์บอกว่ากินไปก่อนไป
เดี๋ยว
กินก่อนไปดื่มไม่ปวดหัวตื่นเช้ามา
เออใช่ไหมคุณข้าวฟ่างโอเค
ใช่ค่ะก็คืออันเนี้ยเขามีผังเลยถ้าว่าเราจะไปปาร์ตี้หนักๆแล้วเราไม่สามารถที่จะดื่มแมวเยอะได้ก็ทำบัญญัติยางมาเลยค่ะว่า1ซองเนี่ยก็จะได้น้ำแก๊กฮวยขวดใหญ่ๆ2ขวดค่ะ
คุณข้าวฟ่างก็ นัวเนียอยู่กับฉันเนี่ย
ไอชิบหายพี่ต้องกินเป็นลังอะดิ
อืม
ใช่ที่ได้แบบถ้าพี่มาเยอะก็อาจจะต้องกินเข้าไปเยอะหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าน้ำองุ่นก็ได้ประมาณ3แก้วครึ่งค่ะ
เนี่ย
แล้วก็
งั้นผมลดมาคนละเป๊กได้ไหม
อันนี้ก็คือคนไทยของคนไทยเวอร์ชันคนไทย6เป๊ก
น้องจ้างพี่ ไปเป็นพรีเซนเตอร์พี่จะไม่ทำ วันนี้กำลังจะออกนะ
กลัวจะไม่มีตังค์จ้างงั้นหนูต้องรีบขายรบกวนช่วยรีบกดก่อนนะคะอย่างน้อยให้
ชน
5,000 แค่นั้นเอง 5,000 5,000ตัวเองสัญญาปีหนึ่ง
ได้คืนทุนก่อน อ๋อละ โอเคงั้น5,000โอเคค่ะเซ็นเลยได้ไหมคะ
เพราะยังไงก็ดื่มเพราะยังไงก็ดื่มอยู่แล้ว
เซ็นต่อหน้าประชาชน
เออ
ต่อหน้าประชาชนทุกคน
5,000 จ้าลูกโอนมา
หนูต้องแข่งกับโรสโกนะลูกเพราะโรสโกเขาตอนนี้เขาตีมา20,000
โอ้ หนูให้22,000 บาท บับไหม หนูใจ
เฮ้ยโอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ยซึมซึมซึม
มึงกลับไปเลย ดูค่าถูกกันเลย
เป็นพรีเซนเตอร์5 ตัวนี่ค่าตัวยังไม่ถึงหมื่นเลย ทำงานยังไงวะ
ไอสัตว์ชีวิตบัตรเซฟ
บัตรเซฟ
เฮ้ยมาว่ะ
อ๋อชีวิตบัตรเซ ฟอ่ะ
เออมาเว้ยมาเว้ย
มันปิดจริงๆ
มันผิดจริง
ถูก
อุ้ยแต่มีคนเคยลองแล้วจริงๆด้วย
เป็นบาเซฟชีวิตบาเซฟ
ไม่ไอสัตว์
แล้วถ้าไม่ใช่สายดื่มล่ะคะตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง
ถ้าไม่ใช่สายดื่มตัวนี้ก็บำรุงตับเลยค่ะพี่ธัญญา
ก็ไม่ต้องแดก ถามทำไมเนี่ย
เอ้าก็เผื่อคนเขาอยากบำรุงตัวเองอะไรอย่าง
เอาพ่อเขาไม่ได้เน้นอย่างเดียว
ใช่มันช่วยบำรุงตับด้วยค่ะ
เงี้ย บำรุงน้องตับไง
มันมึงจากไปแดกพี่เบอร์นู่นอีห่าแดงนี่มัน
อีห่า
พี
อร่อยเต่ย
คนไม่ดื่มกดไป3 แล้วน่ะไอ้หนู
ด้อมน้ำกินเลย
ไม่แต่มันอร่อยจริงๆ
ไอ้หนอมันอร่อยมากเหมือนกินไอติมอร่อยอร่อยอะลูก
ทำไมพี่ ทำไมพี่อ้นยิ่งกินละลิ้นยิ่งเปรี้ยคะ
โอ้โห
กูไม่รู้ว่าวันนี้เวลาเป็นตายยังไงอ่ะเป็นตายยังไงอ่ะ
โอ้นี่ครบเลยนะไหว้เจ้าก็ไหว้ไปแล้ว โอ้ไปดื่ม
เป็นตายยังไงเว้ย
ไม่เขากินไปแล้วไม่อ้วกไม่ลวก
ไม่อ้วก
ไปกินแก้วพ่อตอนทุ่มครึ่ง
จริงเหรอ
หาเลย ไม่มีน้ำตีความหวานมาจากอะไรคุณที
ความหวานมาจากอะไรคะ
ย่าหวาน
เรา
อย่าบอกว่าย่าหวานนะกูเลิกคบเลยเนี่ย
ไม่มันต้องมีมุกไงไม่งั้นเดี๋ยวคนจะ
พ่อด่ามันให้อ้อนค่ะ
เฮ้ยคุณแลมโบ้
ไอสัตว์
ความหวานมันมาจากสารที่มาจากสารสกัดของบลูเบอร์รี่ค่ะจากมิสเบอร์รี่ทั้งหมดใช่ค่ะ
แลมโบ้ค่ะจะไม่ได้ตลกกับเธอจ้ะ
อ๋ออันนี้แห้งไก่ต้มน้ำปลา
โทษนะถ้าจะคุยเรื่องไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยคืนนี้ก็ไม่จบ
เฮ้ยน้องบอกว่านี้พี่จำได้แล้ววางได้แล้วเมื่อยไตห่า
กินไปชิ้นเดียว
ไม่เขาทวนหนูจำไม่ได้
6 ซอง6 ซองปกติ
เอ้ย
6 ซองปกติ600
600
บาทค่ะวันนี้เฉพาะไลฟ์ของพี่ๆนะคะ390
ไก่ก็ไม่ได้กิน
บาทค่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะทดลองนะคะ2ซอง139 บาทส่งฟรีเลยค่ะ
สรุปพี่ได้กินไก่ปะ
After H H
Next day after H ค่ะ
H
ไอวาวกิน
H
H ที่มันคืออะไรแปลว่าอะไร hang
แฮงไง
ใช่ค่ะสุดยอดค่ะพี่
ทำไมต้อง after hang ด้วยอะ
ก็เพราะว่าจริงๆเรารู้ว่าหลายๆคนน่ะเวลากินจะไม่ค่อยกินก่อนหรอกชอบมากินหลังค่ะเราก็เลยตั้งชื่อว่า after H ค่ะ
After D ดิ After drink
After drink
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยน
เขาผลิตมาตั้ง70 แสนกล่องแล้วจะได้แบบนี้เอสมา700,000กล่องแล้วพอ
After hang
ใช่ค่ะกดกันหรือยังคะเนี่ย
อ๋อเอาไป
กินหลังแฮงอ๋อ
ใช่กินหลังแฮงค่ะเพราะอย่างพี่ตะกี้ก็ไปกินแมวมาก่อนแล้วพี่ก็ถึงแบบ
ไก่ก็ไม่ได้กิน มันแดกหมดแล้วนั่นน่ะ วาวแม่งเล่นกระดูกหมดเลย
เราไม่คิดเลยว่าเจ้าของแบรนด์จะแดกไก่ขนาดนี้
<laughs>
ขอโทษค่ะของจริง
ยังอยู่นั่นน่ะ
อยากกินนะไก่ต้มน้ำปลาอร่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะ
มาก
กินไก่ต้มน้ำปลาอย่าลืมกิน Next Day After H ต่อนะคะอาจ
มันจะช่วยยังไง
จะแห้งจากไก่ได้
ไก่เนาะ
ใช่
ไก่แช่เหล้าอะไรเหล่านี้เนาะ
อะไรประมาณนี้
เดี๋ยว
ทำใจไม่ได้เลยที่พ่อจะหยุดไลฟ์ดิ่งมาก
โอ้โห
เขาจะ
ใคร
อะไรพ่อ
อะไรคะพี่อย่า dead air
อะไรอ่ะ
หนูใจไม่ดีเลย dead air ปุ๊บใจไม่ดีเลยยังไงบ้างคะ
พอจะ5 ทุ่มเขาจะมาเป็นห่วงๆอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เราก็เอาห่วงนี้มาประกบห่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ
อ๋อ
จะเรียกว่ารวบรวมสมาธิอยู่ครับผม
อ๋อ
อร่อยคุณกิฟต์
รีบก่อนนะคะ
ตอนนี้มีค้างไว้ไหมฮะมีค้างไหมกดแล้วค้างไว้มีไหมจะได้ตอนนี้กล้องจ่ออยู่
รีบก่อนเลยนะคะ คุณอ้นพูดอยากกินเลยค่ะ สั่งเลยค่ะสั่งเลยค่ะจะได้กินเหมือนพี่อ้นนะคะ
50 บ้านครับพี่เป๊ก
นางน่าจะอยากกินไก่นะคะ
อ๋ออยากกินไก่ไม่ได้อยากกิน
คุณกิฟต์
เสียใจอันนี้ไลฟ์ของอันนี้อยู่นะคะ
พี่คะ คุณกิฟต์น่าจะอยากกินไก่
ค่ะ
หนูเล็ก
จริงดิพ่อ
เฮ้ย
อะไรกับพี่ค่ะวอแว
เพลงอะไรคะ
เฮ้ย
ใครกินไก่ฉันไปขอให้ตายอย่างทรมานวันนี้ อ่ะลองสิ
ไปเลยนะครับ6ซอง6ปกติ600เลย 390บาท
จริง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 
ใช่ค่ะ
เดือนมีนาเลิก โอ้ย
เดือนมีนาเลิก
เลิกไลฟ์
เสพไลฟ์ช่องนี้ต้องไปเลิกที่วัดพระบาทน้ำพุ
อ๋อ
หลวงพ่ออยู่ไหมล่ะฮะ วัดพระบาทน้ำพุ
เขาไม่อยู่แล้ว
ไม่น่าอยู่แล้ว
อ๋อพระบาทน้ำพุ
Insight
อินไซต์แล้ว คุณกิฟต์
รวบไปเลยนะครับ 6ซอง
ในตะกร้าหน้าช่องพี่ย่าน่าจะมีนะคะหรือช่องอ้นมีไหม
อ๋อแล้วก็สินค้าเรามีอย.ด้วยนะคะทุกคนสบายใจได้นะคะถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะใช่ค่ะ
นี่ รวบไปเลยรวบไปเลย
ใช่ค่ะ
600เหลือ390บางคนได้ถูกกว่านั้น
ได้รับ เรามีการส่งไปในหลายๆที่แล้วก็ได้
เอ๊ะแล้วมันมีแบบเป็นผงไหม
ไม่มีค่ะของเราทำเป็นน้ำเพราะน้ำมันดูดซึมได้ง่ายค่ะพี่เป๊ก
เร็วใช่ไหม
ใช่ค่ะมันคือแบบ คือถ้ามันเป็นอย่างอื่นอ่ะมันจะต้องไปทำปฏิกิริยากับร่างกายก่อนเพื่อที่จะค่อยให้แอบสอบเข้าร่างกายแต่อันนี้มันคือเข้าได้โดยตรงเลยค่ะ อันนี้หนูอยากถามเหมือนกันว่ารู้สึกดีขึ้นบ้างไหมคะ
ดีพี่ว่านะ เดี๋ยวพี่แนะนำให้เอาไว้ขายไงดีกว่า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขาย ในร้านมันขายไม่ได้หรอก เดี๋ยวพี่จะบอกให้ ก่อนพี่ออก เอาไปนำร่องก่อน
ทำไมนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ได้ค่ะ
แล้วใคร
หมายถึงอะไร
ต้องติดต่อใคร
ไปตาม
พวกเรา
เป็นน้องเขาติดต่อมาให้อีกทีนึงค่ะ
ใคร ต่อใคร คุยกับใคร
ในแอดมินหรือเปล่า
ติดต่อผ่านใครมา
อ๋อมิลาโอเค
อ๋อ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ให้มิลาติดต่อ วันศุกร์หนูกลับไทยแล้วอ้าวอยู่ไหนล่ะ เอาของมากินให้
กีตาร์
F
เยอะๆนะคะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาของกินมา ไลฟ์
อยากซื้ออยาก
เขาอยากซื้ออยากมาเอฟ
กินของกินไง ซื้อของกิน
ช่วยกดอันนี้ก่อนได้ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ไหนอ่ะกีตาร์อยู่ไหน เฮ้ย
กีตาร์อยู่ประเทศอะไรครับตอนนี้
ลูกเสร็จยังเนี่ย ทำไมเหรอ
ไต้หวันไต้หวันครับ
อ๋อไต้หวัน
ไต้หวัน
นี่จะไปไหนเนี่ย แฮงอ่ะ นี่แฮงกว่ากูอีก
ตอนแรกกะเอามากินละน้องๆบอกว่า พี่ๆเขาตามถนนค่อนข้างโหด
เฮ้ย ไป เดี๋ยวลองกินดิแล้วพรุ่งนี้โทรคุยกันว่ามันจะเหลือไหมจะดีขึ้นไหม
โหพรุ่งนี้หนูต้องไปถวายพวงมาลาแต่เช้ามันจะตื่นไหวไหม
ก็ไหนบอกว่าหายไม่ใช่เหรอ
โอ้โหได้เลยพี่
เออ
ไปจัด จัด
จัดเลย เปิด warm เลยหนู
จัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยว warm คอเดี๋ยวนะ รวบไปก่อนรวบไปก่อนนะครับใครดูไลฟ์อยู่ตอนนี้6ซองไม่ต้องไปทดสอบเลยอีก2ซองพี่เป๊กบอกว่าไร้สาระ รวบ6ไปเลย
ใช่คิดว่ารวบหกอ่ะรวบหกอ่ะคุ้มสุดแล้วจริงๆในความเป็นจริงมันอร่อยจริงๆค่ะคือ
เหลือ 390เอง ใช่แล้วมันอร่อย
มันอร่อยจริงๆ
ก็อย่างที่บอกถ้าใครไม่อยากแมวถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแมวก็สามารถบำรุงตับได้
เพราะนี่ทำขึ้นมาเพื่อกินเองเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอร่อยเป็นหลักเลยค่ะ
รวบไป รวบไปเอาหมดละ
ไอ้อร่อยมันอร่อยแน่นอนเลยอ่ะ
หมดละ
ใช่ เออที่แช่เย็นหมดแล้วค่ะแต่ว่าเอามาฝากพี่ๆด้วยค่ะ
ของพี่อะแดกไป5แล้วเนี่ย
ใช่แต่มันอร่อยจริงๆนะคิดว่า
ทีแรกแช่เย็นซะเยอะเลยหนู
หมดเลยจ้าอันนี้คือพี่ๆกินจริงนะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้ stand-in ใดๆพี่ๆกินจริง
แล้วอันนี้เขามีแถมไหมเนี่ยน่ารักเชียว
ไม่มีค่ะ
น่ารักไม่มีไว้นะ อ๋อเขาหาสีมาให้เข้ากัน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอมอบให้พี่ๆเลยดีไหมคะ
จิ๊บ
ได้เลยค่ะ
ขอมอบให้พี่ๆเลยค่ะ
เอามอบพี่เป๊กก่อนเลยครับ ตะกล้องกล้องพร้อมกล้องพร้อมมอบเลยครับมอบเลยครับกล้องพร้อมมอบทั้งหมดก่อนเลยดีกว่าครับ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวพี่
มอบให้พี่เป๊ก
อ๋อ แล้วก็ฝากให้ทีมงานนะคะ
มอบจะได้สวยๆ อ่ะด้วยกันเลยครับ
อูฟ
มาเอามอบให้หมดเลยครับ
โอเคค่ะ
เฮ็ดมันด้านไหนวะทำไมไม่เห็น
ด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ธัญญา
อ่ะเดี๋ยวรอพี่ย่าก่อนลง
ขอบคุณนะคะขอมอบให้พี่ๆนะคะ
เดี๋ยวพี่จะเอาเดี๋ยวพี่บอกมีลาไปให้ติดต่อนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
น้องชื่ออะไรอ่ะ ฮะ เมย์ เฮ้ย ไปดื่ม
ได้เลยพี่
ได้เลยป่ะ
ได้เลย
แน่นอนนะ
แน่นอนค่ะ ขออนุญาต ถวายไม่ถวายไม่ได้เลยถ้าหนูโดนแบบ จิตพิสัยแบบ ได้ค่ะแต่เพื่อแบบที่พี่ให้เกียรติแล้วค่ะ
กิน
ได้ค่ะ ใครขับรถกลับบ้านให้พี่ได้บ้าง
ได้
โอเคค่ะได้ค่ะไม่ติดค่ะ
แป๊ก
แต่เข้าใจเพราะตอนนี้โอ้โหพี่
อ้าว
พกตรแม่งโหดมากแม่งเอาทุกพกตรแม่งเอาทุก
ฮะ
ใช่
ด่านเหรอ
เออน่าจะเปลี่ยน
นี่ไปขับดิ
น่าจะเปลี่ยน
เสียวนะ
แต่พี่ เพิ่งแหกมาสองด่านเมื่อก่อนไป3-4 วันที่แล้ว
อันนี้
คุณกะทิ
ขา
แล้วก็
เดี๋ยวผมแนะนำ
ฮะ
แล้วทำไมมาอีกรอบหนึ่งชอบ
พี่ให้โอกาสมาอีกรอบนึงพี่ให้โอกาสหนูมาอีกรอบนึงใช่ค่ะขอบคุณ
อ๋อตั้งแต่วันนั้นเอาไม่
มันน่า
พี่ๆอีกครั้งค่ะขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะคะ
จะไม่ใช่
ตลาด อ๋ออันนี้ใช่ป่ะ
ยังไงนะคะ
มันไม่น่าจะใช่ตลาดที่ตอนนี้หนูขายออนไลน์ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็คือเราก็โอเคเราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่า target หลักๆเราจริงๆคือใครแต่ก็คือมาเพื่อแบรนด์
คุณเอหนูกลับมาแล้วค่ะ ทุกคนสามีตามดิฉันทุก2 นาที
จริงๆเราไม่ได้กะมาเอายอดขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนมาเพื่อที่แบบให้แบรนด์
รับประทานยังไงคะก็คือจะ
ใช่
กระดกดื่มก่อน drink ก่อนก็ได้หรือว่า drink แล้วรู้สึกมึนเมาแล้วแล้วค่อยปุ๊บหนึ่งซองก็ได้มันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะมึนมากมึนน้อย ถ้ากินก่อนคุณก็อาจจะไม่ได้แฮงก์มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะคะ
จริงๆหยอดเหรียญเหมือนในนั่นทำไอ้น้ำหอมมันผมก็ work เคยเห็นที่น้ำหอมทำตามผับนะเออแม่งรวยจริง
นี่ถามว่ารับประทานยังไง
อ๋อรับประทานยังไงก็คือถ้าสมมติว่าก่อนที่จะถ้าสมมติว่าอยากไปเพื่อไปเป็นแบบสาย
รับประทาน
strong นะคะไปโชว์เพื่อนว่าเรากินได้เยอะก็กินก่อน on air สักประมาณ 15-30 นาทีนะคะรับรองอยู่ได้ค่ะ
สองซองได้ไหมกินก่อนอ่ะ
สองซองจะดีสุดใช่
เนาะมันจะหนึบดีเนาะ
มันจะแบบโอ้โห the best ค่ะ
อันนี้ผมถามนิดนึงส่วนตัวเลยนะ มันจะไม่ดึงถ่วงกันใช่ไหมเข้าใจ
มันจะ
feel ไหม
อ๋อดึงถ่วง
เออมันจะไปก็ไม่ไปมัน
ไม่นะ เอาจริงๆของทีนี่คือพริ้วมาก
ใช่ไหม
คือมันแบบมันกลายเป็นมันสนุกขึ้นกว่าเดิมอ่ะเพราะมันใช่อันนี้คือแบบเราก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อนเนาะเพราะไม่งั้นมันไม่แบบมันไม่เห็นภาพ
อ๋อเหรอ ครับ
คุณเจนเนอร์บอกว่าเคยกินก่อนช่วยให้ดื่มได้เยอะขึ้นโอ้โห
อ่า
จริง
อ้าวโห
ไม่แต่อันเนี้ยเรื่องจริงแบบเรื่องจริง
เห็นไหม
แต่กะจะดื่มไปสักกี่ชั่วโมง
เห็นไหมเขาบอกตู้ตามผับจะดีมากเห็นไหม
ๆอืมพอ
แต่ต้องมันหยอดเหรียญเหมือนคอนดอมเหมือนพวกอย่างนั้น
ใช่มันจะได้ง่าย
เหมือนพวกไอ้นั่นน่ะ
แม่จ๋าเขาเป็นการตลาดด้วยอะไรด้วย
ใช่
แม่จ๋าเขาดูแลทุกอย่างภาพรวมดูลูกค้าด้วย
อ๋อขอบคุณมาก
ใช่ครับ
อ๋อ
ค่ะคุณแม่จ๋า
<laughs>
แม่จ๋าเขาเป็นห่วงผู้ประกอบการ
ไม่ แต่ว่าอันเนี้ยเวลาไปกินก็คือ
อ่ะอะไรวะเนี่ย
ป๊อกแป๊กจัดการหน่อยค่ะ
ไอ้หนู
เอาป๊อกแป๊กอยู่ไหนพี่จี๊บจัดการ หยาบคายด้วยค่ะ
ไม่น่ารักเลย
เขาชื่อว่าคุณมีความสุขอยู่ทุกวันปะคะ
อ๋อ
เขาใช้ชื่อว่าคุณมีความสุขอยู่ทุกวัน ชื่อย่อเขาใช้ชื่อย่อไป
ซึ่งรวมแล้วหยาบคายก็เลย
อืม
บ๊ายบายค่ะ
บ่งบอกบ่งบอก
กดไปแล้วไปเป็นสต็อกไว้ที่บ้านจ้าแช่เย็นอร่อยมากวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ดื่มตอนแช่เย็น
ขออนุญาตกลับมาว่าเรากินยังไงได้แต่ในกรณีที่แบบว่าเราลืมกินก่อนไปก็คือเรากินเสร็จปุ๊บ เราแมวมาแล้ว เราก็จัดเข้าไปเลย ถ้าเรารู้ว่าเรากินมาเยอะก็จัดไปเลย2-3ซองค่ะรับรองตื่นมาไม่แฮงนี่คือแบบสาบานด้วยเกียรติของเนตรนารีเลย
อ่าฮะ ถ้าไม่เชื่อถามพี่อ้นได้
พี่อ้นเป็นไงบ้างคะ
เมื่อกี้กดไป4
หายสนุกเลยตอนนี้แก บอกเลย
ลื่นเริงเลยใช่ไหมคะ
แบบมันจะไม่มีการว่าภาพหายอ่ะ ไม่มีภาพหายคือสนุกตุ๊ดเลย
จริงๆนะพลาดมาก
ใช่ไหม
ถ้าย้อนอีกกี่ปีนะพี่10 ปีแล้วเหรอหรือ5ปี
ไปแล้วเหรอฮะ
ถ้าพี่อ้นยังดื่มอยู่ครับ
โอ้
อันนี้จะเป็น
เนี่ย จะขายต่อ
พรีเซนเตอร์ที่ดีมากๆเขาจะอยู่ตามนู่นนะขอบไปนู่นเขาอยู่บนนู้นแน่นอน
ได้ถูกคนเลยใช่ไหมคะ
พ่อเหรอ
คือถ้าย้อนถ้าอันกี่ปีที่พี่เลิกแล้วที่พี่เลิกดื่มมากี่ปี10
อันนั้นคนหรือนางฟ้า
ปีถึงไหม
กว่าแล้ว
50 ถ้าอันนี้ออกมาก่อน10
อ๋อ
ปีนะคนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ได้
พี่ดื่มแล้วไม่น่ารักอ๋อคนข้างหลังก็ตีลังกาเหมือนกัน
เอาจริงเหรอคะ
คนข้างหลังดื่มแล้วตีลังกา
คนหรือกังฟูคะ
ประมาณนั้นเลย
อ๋อ
เอาผมมาทันอยู่นิดหน่อยผม
อ๋อ
ออกช้าไปหน่อย
ทันพี่ย่าอยู่
อ๋อ
ออกช้าไปเป็น10
RCA
ปี
อ๋อคือพี่ๆทั้งสองคนก็เป็นนางฟ้าเหมือนกันเวลาดื่มใช่ไหมคะ
พี่ ไม่รู้จัก RCA เลยจ้ะ
<laughs>
พี่นั่งรับเป็ดตลอด
โอเค ทุกคนกดน้ำมีราคา
ได้
ได้
390กับเท่าไหร่นะคะ
เออช็อกเลย <laughs>
อะไรนะเมื่อกี้
คุณกะทิ
ช็อกไหม
กัน 139ครับ
คุณกะทิน้องน้ำแข็ง
139 บาท2ซองค่ะ
ค่ะแล้ว
ได้
ค่ะ
โอเค
โอเค
390หนึ่งกล่อง
มีอะไรนะ TikTok ช่อง
ใช่ค่ะมีช่อง Next Day After H นะคะก็ไป
โอเค
ติดตามกันได้ค่ะ
After S
ได้ครับ
ติดตามกันได้เลยนะคะ next day
ขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณกะทิ
ได้เลยครับ
ค่ะ
และ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
After H
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กติกไม่ต้องกลับนะครับกติกขอนะกติก
กระติกน่ารักมากอ่ะ
ให้ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไลฟ์กันแล้วนะทุกคน
รวบไปค่ะ
กลับมาเจอกันอีกทีวันที่
สองไหม
2
สอง
สองใช่ไหม
ได้ไหมสองได้สองได้
กุมภา 2 แล้วก็
อุ้ย
บ๊ายบายคุณ
6
บล็อกอัพบล็อกอัพผมขอโทษนะผมไม่ตัดของเขาออก
ที
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันที่2นะทุกคนวันนี้จะไปพักผ่อนแล้ว
ไป
อ่า เดี๋ยว
พ่อจะไลฟ์ต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตามไปเจอช่องพี่เป็กนะจ๊ะช่องพี่อาไปก่อนนะพักผ่อนก่อน
บ๊ายบาย ฉันคงลืมบอกเธอ
คุณเล่น